หูฟังเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมยอดฮิตของทุกเพศทุกวัยในเวลานี้เลยครับ โดยเฉพาะหูฟัง full size แบบนี้ครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราหยิบออกมาใช้งานเนี่ยมันสวยสะดุดตาครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้นะครับ คือมันได้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็เรื่องคุณภาพของเสียงเนี่ยยังค่อนข้างที่จะวางใจได้อีกด้วย และในวันนี้นะครับผมก็มีหูฟังจากแบรนด์ Bowers and Wilkins นะครับหรือว่า B&W นั่นเองในรุ่น PX8 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมองภายนอกนะครับคือมันดูสวยสะดุดตาแล้วก็พรีเมียมมาก ส่วนเรื่องคุณภาพของเสียงแล้วก็ฟีเจอร์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามในรีวิวนี้ได้เลยครับ จริงๆแล้ว B&W PX8 เนี่ยเขาเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อย่างก่อนหน้านี้นะครับก็ไป collab ออกรุ่นพิเศษนะครับ 007 Edition เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ 60 ปีให้กับภาพยนตร์ 007 หรือว่าอย่างตัวล่าสุดนะครับก็ไป collab กับแบรนด์ซุปเปอร์คาร์นะครับ McLaren ออกรุ่น McLaren Edition นะครับเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 60 ปีเนี่ยให้กับแบรนด์เช่นกัน ตัวรุ่นพิเศษนะครับจะแตกต่างกับตัว original อยู่ตรงที่ในเรื่องของสีสันนะครับแล้วก็การสกรีนโลโก้ตามจุดต่างๆ แล้วก็การวางขายแบบจำกัดจำนวนนะครับ ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็สไตล์เสียงเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ แล้วก็ตัว PX8 นะครับที่ผมหยิบมารีวิวเนี่ยก็จะมีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีครับ มีสีดำ สีแทนนะครับ แล้วก็สี Royal Burgundy ครับ ส่วนสีที่อยู่ในมือผมนะครับก็คือสีแทนครับ มองภายนอกเนี่ยอย่างที่บอกกันไปครับคือมันพรีเมียมมาก ซึ่งความพรีเมียมที่ผมบอกนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของสีสัน แต่ยังรวมไปถึงวัสดุที่เขาใช้ประกอบตัวเครื่องนี้ขึ้นมาด้วยครับ อย่างตรงบริเวณด้านบนนะครับที่เป็น headband กับตรง ear pad ด้านในเนี่ยก็จะเป็น Memory Foam นะครับหุ้มด้วยหนัง Nappa ตัว Memory Foam เนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ความนุ่มนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง รองรับแรงกดทับได้ดีครับ สามารถที่จะคืนตัวได้อย่างช้าๆนะครับ ส่วนตัวหนัง Nappa เนี่ยก็มีความนิ่มทนทานนะครับ ถ้าเกิดเป็นการใช้งานในสภาวะปกติเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนาน 10-15 ปีเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูด้านในนะครับก็จะเห็นตัว Dynamic Fluence Carbon Driver นะครับขนาด 40 มิลลิเมตรตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ไปจนถึง 30 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งลักษณะการจัดวางตัวของ driver เนี่ยก็จะเอียงเข้าหาหูของผู้สวมใส่ด้วยครับ ส่วนฝาครอบด้านนอกนะครับก็จะเห็นว่าทำออกมาเป็นสีเงินลายแบบโลหะขัด พร้อมกับชื่อแบรนด์นะครับ Bowers and Wilkins แบบนูนต่ำเอาไว้ ฝาครอบตรงส่วนนี้นะครับก็จะเชื่อมเข้ากับตัวก้านของหูฟังที่ทำจากอลูมิเนียม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะขัดผิวให้ด้วยนะครับ ตัวผิวของเขาเนี่ยก็จะออกเรียบลื่นแล้วก็ด้านหน่อยๆ จับแล้วเนี่ยสัมผัสดีมาก แล้วก็ตัวแรงบีบนะครับของตัวก้านเนี่ยก็กำลังดีเลยครับ ส่วนน้ำหนักรวมตัวของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 320 กรัมทำให้เวลาเราใส่บนศีรษะเนี่ยก็จะไม่รู้สึกหนักนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันบีบหูมากเกินไปครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการควบคุมตัวเครื่องกันบ้างครับ ตัว B&W PX8 เนี่ยเขาก็จะไม่มีพวก Touch Control นะครับ การควบคุมทั้งหลายเนี่ยก็จะทำผ่านพวกปุ่มเหล่านี้อย่างเดียวเลย ทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่ม Quick Action ครับ ใช้สำหรับเลือกโหมดนะครับ เป็นโหมด Environment Control หรือว่าตัว Voice Assistant เนี่ยก็ได้แล้วแต่เรากำหนดนะ ส่วนทางขวานะครับก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ พร้อมกับการ pair บลูทูธ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มระดับเสียงครับ นี่เพิ่มให้ดูครับ ส่วนปุ่มตรงกลางนะครับที่มีรอยบากรอยขีดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับเล่นเพลง หยุดเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด 2 ทีเนี่ยก็จะเป็นการไปเพลงถัดไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากด 3 ทีเนี่ยก็จะเป็นการย้อนไปเพลงก่อนหน้านะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มลดระดับเสียงครับ ส่วนด้านล่างนะครับใกล้ๆกันก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จไฟนะครับให้กับตัวหูฟัง หรือว่าจะเอาไว้ฟังแบบต่อสายก็ได้ครับ ซึ่งในตัวกล่องนะครับเขาก็จะแถมสายนะ USB Type C to C แล้วก็สาย USB Type C to 3.5 เนี่ยมาให้เราด้วยครับ ซึ่งสายสัญญาณทั้ง 2 เส้นนี้นะครับจะถูกเก็บอยู่ในกระเป๋าเคสนะของตัว PX8 ที่เขาแถมมาให้ด้วยครับ สวยงามมากเลย ส่วนการเชื่อมต่อแบบสัญญาณไร้สายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับสัญญาณบลูทูธ 5.2 สามารถที่จะถอดรหัส aptX Adaptive นะครับ aptX HD aptX AAC แล้วก็ SBC ได้ครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุด 30 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนถ้าใครต้องการใช้งานแบบเร่งด่วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับ fast charge ด้วย เราชาร์จทิ้งไว้สัก 15 นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังได้ 7 ชั่วโมงแล้วครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเขายังมีฟีเจอร์ Noise Cancelling อีกด้วย ใช้ไมโครโฟน 4 ตัวนะครับในการจับสัญญาณเสียงรบกวนภายนอก ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยใช้สำหรับสนทนาครับ พอฟังแล้วนะครับตัว PX8 เนี่ยถือว่าเป็นหูฟังที่ให้เสียงได้สะอาดนะครับ ฟังสบาย เก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ดีนะ เสียงแหลมนะครับไม่บาดหู เสียงเบสนะครับชัดแต่ว่าไม่กระแทกกระทั้น เสียงกลางนะครับอย่างเสียงร้องเนี่ยก็จะลอยอยู่เหนือดนตรีหน่อยๆนะครับทำให้มีความกลมกลืนกันนะระหว่างเสียงร้องนะครับกับเสียงดนตรี และถึงแม้ว่าโหมดตัดสัญญาณเสียงรบกวนของ PX8 นะครับจะมีเพียงแค่ระดับเดียวให้เลือก แต่จากที่ลองทดสอบจริงนะครับ อย่างในร้านอาหารหรือว่าตามป้ายรถเมล์เนี่ยพวกเสียงรถนะครับหรือว่าเสียงพูดคุยกันของผู้คนที่อยู่ในร้านเนี่ยถือว่าเก็บได้ดีเลยครับ แทบจะไม่ได้ยินเลย ยิ่งถ้าเราเปิดเพลงดังหน่อยนะครับ ก็กลบเสียงเหล่านี้ไปเลยครับ และเพื่อให้การใช้งานหูฟังให้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรไปดาวน์โหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า Music Bowers and Wilkins นะมาติดตั้งลงบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือว่า smart device ของเราด้วยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะมีให้ดาวน์โหลดทั้งบน Android แล้วก็ iOS นะครับ ในแอปนี้นะครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเข้ากับหูฟังแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเลยนะครับว่าเวลามีซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเดตโดยตรงผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับรวมถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งค่าต่างๆของหูฟังเนี่ยก็สามารถที่จะทำผ่านตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดเลยครับ นี่ครับภายในแอปเนี่ยก็จะโชว์เลยนะครับว่าเป็นหูฟังรุ่นอะไรนะครับที่เชื่อมต่ออยู่ ตอนนี้เนี่ยก็จะขึ้นชื่อ Bowers and Wilkins นะ PX8 ขึ้นมาเลยครับ เรามาดูตรงหน้า Setting นะครับนี่ขึ้น Connect อยู่นะครับตอนนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับถ้าเกิดว่า Headphone ของเรานะครับหรือว่าหูฟังของเราเนี่ยมีซอฟต์แวร์อัปเดตอยู่นะครับเขาก็จะมาขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะนี่ครับ นี่กดให้ดูเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่อัปเดตนะ แล้วก็ในหูฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการตั้งค่าอะไรเนี่ยเราก็ กดเข้ามาตรงนี้เลยครับ ในนี้นะครับเขาก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ รวมไปถึงระดับนะครับของแบตเตอรี่ ส่วนตรง Element Control เนี่ยก็คือตรงปุ่ม Quick Action นั่นแหละครับ เราสามารถที่จะมากดเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เช่น อยากจะเป็นเลือกโหมด Noise Cancellation นะครับ หรือว่า Noise Cancelling โหมด Pass Through หรือก็คือว่าเอาเสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ อย่างตอนที่เวลาเราสวมหูฟังอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยได้รู้เรื่องครับ หรือว่าจะปิด off ไปเลยแบบนี้ครับก็ได้ แล้วในนี้นะครับเรายังสามารถที่จะปรับ Equalizer นะครับได้ด้วยอย่างพวกเสียงแหลมนะครับ นี่เห็นได้เลยว่าเลขหลักของเขานะครับเป็นหลักแบบ.5เลยนะ ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ หรือว่าเสียงเบสก็ปรับได้เหมือนกัน ใครที่ชอบเสียงแหลมเบสนิดเบสหน่อยนะครับ เสียงแหลมสูงอีกนิดนึงเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีชื่อที่ Connect อยู่ตอนนี้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเลือกปุ่ม Quick Action นะที่ผมบอกนะ จะให้เขาใช้เป็นโหมด Element Control หรือว่า Voice Assistant เนี่ยก็สามารถที่จะมากำหนดตรงนี้ได้ครับ เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเจอกับตัว Auto Standby นะครับ แล้วก็ตัว Via Sensor 2 ตัวนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับ อย่างตัว Via Sensor เนี่ยเขาก็จะมี 3 ระดับให้เลือกนะครับ แล้วเขาก็ยังมี โน้ตไว้อีกด้วยนะครับว่าอย่างถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขณะที่เราสวมหูฟังอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยเพลงที่เราฟังอยู่นะครับ มันหยุดเล่นโดยอัตโนมัติเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็น low ไว้ครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเอาหูฟังออกจากหูของเรานะครับ แล้วเพลงมันไม่หยุดเล่นให้นะ ก็ให้เลือกเป็นโหมด High ไว้ครับ แล้วก็ภายในตัวแอปนะครับเขายังสามารถที่จะเชื่อมกับตัวแอปสตรีมมิ่งฟังเพลงต่างๆ ได้ด้วยนะครับ นี่เราเข้ามาที่ตรง Link Service นะครับตรงนี้นะ ในนี้เนี่ยผมก็ Connect กับตัวแอป Tidal เอาไว้นะครับ หรือว่าใครมีแอปสตรีมมิ่งฟังเพลงอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะมา Connect ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้เขาก็มีพวก Deezer TuneIn นะครับ SoundCloud อะไรแบบนี้รองรับครับ สามารถที่จะมาเชื่อมต่อกับแอปตรงนี้ได้ ปิดท้ายด้วยข้อแนะนำการใช้งานกันสักเล็กน้อยนะครับ อย่างในตอนที่เราเปลี่ยนโหมดการใช้งานระหว่าง Noise Cancellation ไป Pass Through หรือว่าปิด Off ไปเนี่ย ในหูฟังนะครับเขาก็จะส่งเสียงสัญญาณแจ้งเตือนมาด้วย ไม่ใช่เสียงแบบคนพูดนะทำให้เราเนี่ยแยกความแตกต่างได้ยากนะครับระหว่างแต่ละโหมด ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องที่เงียบหน่อยเนี่ยก็จะหาความแตกต่างเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่จอแจเสียงดังหน่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกความแตกต่างของแต่ละโหมดจากเพลงที่เราฟังได้อยู่แล้วนะครับว่ามันเงียบหรือไม่เงียบ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปเลือกโหมดตรงนี้นะจากในแอปพลิเคชันเนี่ยจะดีที่สุดครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตัว B&W PX8 เนี่ยเป็นหูฟังที่ต้องเปิดเครื่องใช้งานนะครับ เสียงถึงจะออก ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบใช้สายหรือว่าไร้สายนะครับ เราก็อาจจะต้องชาร์จแบตบ่อยหน่อยนิดนึงนะ B&W PX8 นะครับมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 27,900 บาท รับประกันยาวนาน 2 ปีนะ ใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อตรงลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ description ได้เลยครับ ผมคิดว่านี่เป็นหูฟังที่น่าใช้งานมากอีกหนึ่งรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันนะหรือว่าวัสดุนะครับที่เขาใช้เนี่ยมองปุ๊บสัมผัสปั๊บนะครับ ก็รู้ได้เลยว่าถึงความเรียบหรูความพรีเมียมนะครับ รวมไปถึงเสียงของเขานะครับยังสามารถที่จะตอบสนองต่อความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเครื่องได้ด้วย ฟีเจอร์เนี่ยก็ครบครันนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังมองหาหูฟังที่ดูสวยเสียงดีนะครับฟีเจอร์ครบเนี่ยลองมาสัมผัสนะครับ แล้วก็ลองฟังเสียงของตัว B&W PX8 นะครับด้วยตัวของตัวเอง รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับพร้อมกับ Subscribe นะครับ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ